เริ่มต้นสร้างช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้เสริม การเริ่มต้นสร้างช่อง YouTube ต้องการการวางแผนและการเตรียมการเล็กน้อย ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนพื้นฐานในการเริ่มต้น 1. วางแผนเนื้อหาและเป้าหมาย เลือกหัวข้อหรือแนวทาง เลือกหัวข้อที่คุณสนใจและมีความรู้ เช่น เทคโนโลยี AI การทำอาหาร การออกกำลังกาย หรือการท่องเที่ยว กำหนดเป้าหมาย คุณต้องการให้ช่องของคุณเป็นอย่างไรในระยะยาว เช่น มีผู้ติดตามจำนวนเท่าไหร่ ทำรายได้เท่าไหร่ 2. สร้างบัญชี YouTube สร้างบัญชี Google ถ้าคุณยังไม่มีบัญชี Google คุณต้องสร้างขึ้นมาก่อน การสร้างช่อง YouTube เข้าไปที่ YouTube และสร้างช่องของคุณโดยคลิกที่ไอคอนโปรไฟล์ของคุณและเลือก สร้างช่อง 3. การตั้งค่าและออกแบบช่อง การตั้งค่าช่อง ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับช่องของคุณ เช่น คำอธิบายช่อง อีเมลสำหรับติดต่อ การออกแบบ สร้างรูปโปรไฟล์และภาพหน้าปกช่องที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ 4. การสร้างเนื้อหา อุปกรณ์ที่ใช้ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยกล้องสมาร์ทโฟนหรือกล้องที่มีคุณภาพดีๆสักตัว และไมโครโฟนที่มีเสียงชัดเจน การตัดต่อ ใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ เช่น Adobe Premiere Pro Final Cut Pro หรือโปรแกรมฟรี การวางแผนวิดีโอ วางแผนเนื้อหาของวิดีโอก่อนถ่ายทำและพยายามทำให้เนื้อหาน่าสนใจและมีคุณค่า 5. อัปโหลดและโปรโมทวิดีโอ อัปโหลดวิดีโอของคุณบน YouTube และใช้คำอธิบาย แท็ก และภาพหน้าปกที่ดึงดูดความสนใจ การโปรโมท แชร์วิดีโอของคุณบนโซเชียลมีเดีย ฟอรัม หรือบล็อกที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของคุณ 6. การสร้างรายได้ YouTube Partner Program เมื่อคุณมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คน และมีชั่วโมงการดูครบ 4,000 ชั่วโมงใน 12 เดือนที่ผ่านมา คุณสามารถสมัครเข้าร่วมโปรแกรมเพื่อเริ่มสร้างรายได้จากการโฆษณา สปอนเซอร์และการตลาด Affiliate คุณสามารถหาโอกาสจากสปอนเซอร์ หรือโปรโมทสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม 7. การดูแลและปรับปรุง การติดตามผล ใช้ YouTube Analytics เพื่อติดตามผลและวิเคราะห์การเข้าชมช่องของคุณ ปรับปรุงเนื้อหา ฟังความคิดเห็นจากผู้ชมและปรับปรุงเนื้อหาของคุณตามความต้องการและความสนใจ การสร้างช่อง YouTube อาจใช้เวลาในการพัฒนาผู้ติดตามและสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ แต่หากคุณมุ่งมั่นและทำงานหนัก คุณจะสามารถสร้างช่องที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน